ตวมตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไปกระดึบดึบไป กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยห่มตัวอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูซาอีกในหน่วยการเรียนรู้เรื่องโลกของแมลงนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้ถึงเรื่องของชื่อของแมลง นะคะแล้วก็ ส่วนประกอบของแมลงนะคะ แล้วก็ที่อยู่อาศัยของแมลงโทษ ของแมลงนะคะแล้วก็ประโยชน์ของแมลงและการป้องกันตัวเองจากโทษของแมลงนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องต่างๆเหล่านี้นะคะเดี๋ยวเรามา ทำกิจกรรมการเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะพร้อมๆกับคุณครูด้วยนะคะเด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ
หึงหึงหึง ผึ้งน้อยกำลังสร้างรัง ใช้ดินมาทำฝาบ้านใช้ดินมาทำฝาบ้านสร้างรวงรังด้วยความตั้งใจ หึงหึงหึงผึ้งน้อยนั้นมีเข็มใน หนูหนูอย่าเข้าไปใกล้ หนูหนูอย่าเข้าไปใกล้ผึ้งจะทำร้ายต่อยด้วยเข็มใน หึงหึงหึง หึงหึงหึง หึงหึงหึงผึ้งน้อยบินไปแสนไกลไปเกาะเกสรดอกไม้ ไปเกาะเกสรดอกไม้น้ำหวานชื่นใจกลายมาเป็นน้ำผึ้ง หึงหึงหึงผึ้งน้อยนั้นอารมณ์ดี อากาศสดใสแบบนี้อากาศสดใสแบบนี้เราอย่ารอรีเต้นไปพร้อมผึ้ง หึงหึงหึง หึงหึงหึง หึงหึงหึงผึ้งน้ น้อยกำลังสร้างรัง ใช้ดินมาทำฝาบ้าน ใช้ดินมาทำฝาบ้าน สร้างรวงรังด้วยความตั้งใจ หึงหึงหึง ผึ้งน้อยนั้นมีเข็มใน หนูหนูอย่าเข้าไปใกล้ หนูหนูอย่าเข้าไปใกล้ผึ้งจะทำร้ายต่อยด้วยเข็มใน หึงหึงหึง หึงหึงหึง
ค่ะต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของการป้องกัน ตนเองจากแมลงที่มีพิษนะคะ เราควรทำยังไงคะเราไม่ควรเข้าไปอยู่ใกล้ๆกับแมลงอย่างเช่น ผึ้ง แตน ต้อนะคะเป็นสัตว์ที่เป็นแมลงที่มีพิษนะคะเด็กๆอย่าเข้าไปใกล้ อย่า เดี๋ยวแมลงมันก็จะ ต่อยนักเรียนนะคะ แล้วก็มดนะคะเด็กๆอย่าเอามือแย่เข้าไปที่รังมดนะคะเดี๋ยวมดก็จะกัดเด็กๆนะคะเด็กๆเมื่อเห็นมดเห็นแมลงที่มีพิษนะคะ นักเรียนก็หลีกไป อย่าไปเข้าไปใกล้ๆกับแมลงเหล่านั้นนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ ครูสาก็ขอจบคลิปการสอนเพียงแค่นี้นะคะและก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะคุณครูขอย้ำในเรื่องของรักษาสุขภาพ นักเรียนออกไปข้างนอกนักเรียนต้องใส่เมสด้วยนะคะ เพื่อป้องกันโรคติดต่อไวรัสโควิดโคโรนานะคะและก็อย่าลืมใบงานนะคะเด็กๆพยายามทำให้ทุกวันทุกวันนะคะเดี๋ยวเมื่อทำเสร็จแล้วเด็กๆก็เอามาส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ